กลับมาติดตามกันต่อค่ะช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money มั่งคั่งด้วยการวางแผนนะคะ วันนี้ผู้ที่มาวางแผนการเงินกับเราอายุน้อยมากเลยค่ะ เพียง 22 ปีเท่านั้นนะคะ เข้าใจว่าเพิ่งจบใหม่แล้วก็เพิ่งเริ่มทำงานด้วยนะคะ มาดูความเป็นไปได้ของการเกษียณในวัย 40 ปีของเขา ซึ่งเป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นความฝันของคนนี้กันนะคะร่วมพูดคุยกับทางด้านของคุณณโรดม วานิฤดีค่ะ ซึ่งเป็น Executive Director ของ iWealth Plus นักวางแผนการเงินของเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตเล่าเคสนี้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังก่อนนะคะท่านนี้มีอายุ
ได้ครับ ได้ครับ
22 ปีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ รายได้ต่อเดือนของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทต่อเดือนค่ะ แล้วก็มีในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะประมาณ 5,000 บาทต่อเดือนด้วยกัน ความสามารถในการรับความเสี่ยงนั้น รับความเสี่ยงได้ 40% ของพอร์ตการลงทุนนะคะ แต่ว่าประสบการณ์ลงทุนยังน้อยมากอยู่ค่ะ แต่ทางด้านของสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินยังไม่ได้มีแต่อย่างใด เป้าหมายการเงินของเขานะคะอยากจะเกษียณตอนอายุ 40 ปี และต้องการมีเงินนะคะในวัยเกษียณ 30 ล้านบาทด้วยกัน รวมถึงมีบ้านแล้วก็รถของตนเองด้วยนะคะ ต้องถามคุณณโรดมก่อนความเป็นไปได้มีไหมคะสำหรับคนนี้
ครับก็สำหรับเคสนี้นะครับตอนที่ผมได้รับเคสมาก็ค่อนข้างชื่นชมต้องขอชื่นชมก่อนเลยว่าสำหรับผู้ขอรับคำปรึกษาคนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอายุยังน้อยแล้วก็เริ่มเห็นเป้าหมายของตัวเองแล้วนะครับเริ่มสร้างความฝันนะครับเพียงแต่ว่าอย่างอันนี้ตอนแรกผมก็ตกใจเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าด้วยของสถานะปัจจุบันของเขาจากการที่มีรายได้อยู่ที่เดือนละ 9,000 นะครับแล้วก็ตั้งเป้าอยากจะมีเงิน30ล้าน
อืม ค่ะตอน 40 ปี
เป็นตอน40ปีด้วยนะครับต้องถามว่าเป็นไปได้ไหมไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าและมันเป็นไปได้อย่างไรแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามานั่งวิเคราะห์กันอีกทีนึงว่าเอ๊ะจะทำยังไงทำได้ไหมหรือว่าความสัมพันธ์แบบไหน
ค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากว่าอย่างกรณีนี้นะครับก็คือของน้องคนนี้นะครับเรียกว่าน้องเลยละกัน
ค่ะ
นะครับเงินเดือน 9,000 นะครับมีรายจ่ายประมาณเดือนละ 4,000 เนื่องจากว่าเก็บได้ประมาณเดือนละ 5,000 นะครับงั้นณตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้จากการที่เราได้อยู่ในสถานการณ์หรือว่าในตลาดอยู่นะครับเราจะพบว่าในกรณีนี้น่าจะเป็นพื้นโดยเริ่มต้นของการทำงานรายจ่ายในการใช้ชีวิตอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับด้วยเดือนละ
อ๋อค่ะ
4,000 เนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเขาก็น่าจะต้องมีรายจ่ายบางอย่างเกิดขึ้นแต่ว่าโอเควันนี้เขายังไม่เห็น
ค่ะ
นะครับเริ่มต้นของชีวิตอยู่นะครับงั้นวันนี้เนี่ยเราก็ขอตั้งสมมติฐานก่อนว่างั้นเราเริ่มต้นด้วยเดือนละ 5,000 นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปปรับอีกทีในอนาคตนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่พอเรามาดูตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเนื่องจากอย่างเมื่อกี้ที่คุณเฟิร์นบอกว่าเป้าหมายมันดู มันเป็นไปได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าดูจาก สถานการณ์ปัจจุบันผลตอบแทนการลงทุนในปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับ คิดว่าเป็นไปได้ยาก นะครับถ้าอยากจะเกษียณตอน
อืม
40 แล้วก็มีเงิน
ค่ะ
30 ล้าน
อือฮะ
นะครับงั้นเดี๋ยวเรามานั่งดูกันก่อนว่า
ทำอะไรได้บ้าง
แล้วเราจะ ทำอะไรได้บ้างดีกว่าสำหรับเคสนี้นะครับ
ค่ะ สมมติฐานมีอะไรบ้างคะสำหรับคนนี้
สำหรับของน้องคนนี้นะครับน้องที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยอย่างแรกเลยผมตั้งไว้ก่อนว่าเงินเดือน 9,000 เนี่ยน่าจะเป็น ค่าแรงขั้นต่ำ นะครับคือวันละ
อืม
300 เพราะเดี๋ยวเราจะได้กำหนดเรื่องของอัตราการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนนะครับซึ่งก็จะมีข้อมูลย้อนหลังอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
10 ปีนะครับว่าวันนี้เนี่ยอัตราค่าแรงขั้นต่ำนะครับโดยเฉลี่ยย้อนหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นปีละ 3%
ค่ะ
นะครับแต่มันไม่เท่ากันนะบางปีมันเพิ่ม 7 บางปีมันเพิ่ม 6 บางปีไม่เพิ่มนะครับแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยปีละ3งั้นก็จะมีการตั้งสมมติฐานว่าเรามีการปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกๆ
ค่ะ
ปีปีละ 3%
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับตัวเลขย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.33%
อืม
แล้วก็ขอใช้ที่ 3.5 เลย
เงินเฟ้อค่ะ
นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นเคสที่เรา concern เรื่องเกษียณอายุนะครับก็เราก็กำหนดอายุคาดหมายเฉลี่ยก่อนนะครับว่าจะใช้ชีวิตถึงอายุประมาณ 85 นะครับ
เป็นอายุขัยของเขา
เป็นอายุขัยของเขานะครับถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวเรามานั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
นะครับว่าแล้วเราจะ manage ยังไงนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เรากำหนดตัวสมมติฐานแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้มองก่อนก็คือว่าเนื่องจากว่าการที่จะสร้างผลตอบแทนตรงนี้ยังไงก็คงต้อง เสียเงินอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเรามองตรงนี้ก่อนว่าโอเค สมมุติว่าน้องรับความเสี่ยงได้ในระดับ
ค่ะ
40% ก็ assume ก็น่าจะอยู่ในระดับความเสี่ยงต่ำนะครับก็คือลงทุนหุ้นอยู่ในระดับประมาณ 30-40% นะครับถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยเรามีสถิติอยู่นะครับย้อนหลังเนี่ยนะครับ13 ปีนะครับในส่วนของพอร์ตที่มีความเสี่ยง ปานกลางนะครับเขาจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยที่ประมาณ 10% แต่ว่าถ้าเกิดเป็นความเสี่ยงน้อยนะครับลงทุนหุ้นอยู่ประมาณ
ค่ะ อื ม
30-40% อย่างไรนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
8%
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอตั้งสมมติฐานว่าเราลองไป manage ดูให้ได้ประมาณสัก 8.5% ดู
ค่ะ
นะครับว่า
สำหรับผลตอบแทนทางการลงทุน
ใช่แล้วเราตัวเลขจะเป็นยังไงทำได้ไหม
อือฮึ
นะครับ งั้นพอเราไปวิเคราะห์ปุ๊บเนี่ยเนื่องจากว่าเคสนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป้าหมายเนี่ยมันมีความไม่สัมพันธ์กัน
ค่ะ
อยู่กับตัวสถานการณ์ปัจจุบัน
อือฮึ
ก็เลยเปลี่ยนเป็น 2 รูปแบบ
ค่ะ
วันนี้ผมขออนุญาตวิเคราะห์ว่าถ้าวันนี้ต้องการเกษียณตอน 40 เกษียณได้ไหม
อืมอันนี้เคสหนึ่งก่อนแยกออกมา
อันนี้ก่อนใช่อีกอันหนึ่งก็คือถ้าต้องการเงิน 30 ล้าน จะทำยังไง
ได้ตอนอายุเท่าไหร่
ทำได้ไหม ได้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วจะทำได้จริงไหมด้วย
อ่าฮะ
นะครับจากการสมมุติของเรา
ค่ะ งั้นเอาวัยเกษียณก่อนว่า40ปีทำได้หรือเปล่าแล้วก็ทำได้ยังไงคะ
นะครับจากตัวเลขนะครับเราใช้สมมติฐานว่าเราจัดความเสี่ยงแบบต่ำ
ค่ะ
นะครับพอร์ตที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ย พบว่าเราลงทุน เงินที่มีปัจจุบันก็คือเดือนละ 5,000 นะครับปีละ
ค่ะ
60,000 นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกๆปี
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็คือเพิ่มขึ้นตามอัตราการเพิ่มเงินเดือนก็คือเพิ่มปีละ
เงินเดือน
3% เนี่ยเขาจะมีเงินอยู่ประมาณ
ค่ะ
3.5 ล้าน
อืมในวัย40ปี
ในวัน 40 ปีนะครับอันนี้ตัวเลขสมมุตินะครับจะเกิดจากการคาดการณ์ทางการคำนวณนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่อาจจะเหนื่อยหน่อย นะครับอาจจะหายไปเลยครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเขาตั้งเป้าที่
ค่ะ
40 ปีจริงๆนะครับเขาจะได้เงินมา 3.5 ล้าน คำถามที่เกิดขึ้นก็คือแล้ว 3.5 ล้านเนี่ยมันเพียงพอให้เขาใช้ต่อ
ถึง 85ปีหรือเปล่า
ไปถึงอายุ 85 หรือเปล่านะครับ อันนี้ถ้าพูดถึงการใช้ชีวิตจริงๆอ่ะค่อนข้างยากเพราะว่า
45 ปีเลยนะคะ
45 ปี
ที่เหลือเนี่ย
นะใช่ครับแต่ว่า สิ่งที่เรากำลังวิเคราะห์ต่อแล้วไลฟ์สไตล์ของคนเราอ่ะมันเปลี่ยนต่อไปเรื่อยๆไหม
ความต้องการมากขึ้นไหมภาระทางการเงินเพิ่มหรือเปล่าสุขภาพแข็งแรงที่จะต้องไม่จ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลหรือเปล่าอีกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ค่ะ
ในการคำนวณเราไม่สามารถใส่ factor ตรงนี้เอามาใส่ในปัจจุบันนะครับฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าการใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับมีการใช้ชีวิตเหมือนเดิมกินเหมือนเดิมนะครับนอนเหมือนเดิมเดินทางเหมือนเดิม จากการใช้จ่ายเดือนละ 4,000 นะครับมีการคำนวณละนะครับเราจะพบว่าวันนี้จากค่าใช้จ่ายปีละ 48,000 นะครับในอีก
ค่ะ
20 ปีข้างหน้าคือ 40 เนี่ยเงิน 48,000 ที่เขาใช้จ่ายไม่พอละ เขาต้องมีเงินถึงประมาณ 89,160 บาท
จากเงินเฟ้อที่เพิ่ม
จากเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นปีละ 3.5%
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เขามีชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับงั้นวันนี้คือสมมติฐานของเราณตอนนี้ละ
ค่ะ
เราจะ manage ให้เขามีไลฟ์สไตล์หรือว่า เขาวิถีชีวิตเนี่ยเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับจากการประมาณว่าวันนี้เงินที่เขาได้ตอน
ค่ะ
40 นะครับตัวที่ 3.5 ล้านเนี่ยนะครับ เอาไปลงทุนต่อเนื่อง
อือฮึ
นะครับคงไม่ได้เอาเงินไปฝังตุ่มละนะครับในเมื่อลงทุนมาได้24 ปีแล้วอันนี้ต้องลงทุนต่อแน่นอนนะครับก็ตั้งไปไว้ลงทุนความเสี่ยงต่ำประมาณ
ค่ะ
5%
ค่ะ
นะครับจากการคำนวณเนี่ยวันที่เขาเกษียณอายุคือตอน 40 เนี่ยเขาสามารถอยู่ได้โดยการใช้เงินเพียงประมาณ 3 ล้าน
อ๋อแปลว่าเงินก้อนนี้เพียงพอ
เพียงพอแน่นอนนะครับแต่นั่นหมายว่าสมมติฐานที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกเลยนะผลตอบแทนการลงทุนนะครับอัตราเงินเฟ้อนะครับการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนนะครับรวมถึง
ค่ะ วิถีชีวิต
วิถีชีวิตนะครับนี่ซึ่งสำคัญมากๆนะครับตัวเลขทั้งหมดที่เราพูดมาตอนแรกนี่อาจจะไม่สำคัญเลยถ้าวิถีชีวิตเขา
ค่ะ เปลี่ยน
เปลี่ยนนะครับงั้นการวางแผนทางการเงินนี้เพิ่มเติมก็คือเราควรจะมีการมอนิเตอร์มาเนี่ยทุกๆปี
ค่ะ ค่ะ
หมายว่าสถานการณ์ของครอบครัวเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตของเราเปลี่ยนนะครับงั้นอันนี้สรุปไปก่อนเลยนะครับในประเด็นแรกว่าถ้าอยากเกษียณ40ใช้แบบนี้เก็บแบบนี้ผมว่าคุณอยู่ได้
ค่ะแต่ต้องลงทุน
นะครับ
5,000 บาทต่อเนื่องทุกปีให้ผลตอบแทนประมาณ 8.5% ต่อปี
และเพิ่มขึ้นปีละ 3% ด้วย
ตามเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นและไม่เปลี่ยนวิถีชีวิต
ตามเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ
มาเป้าหมายที่2บ้างดีกว่าค่ะเงิน30ล้านบาทในวัยเกษียณ ถ้าอยากได้40ปีคุณณรงค์บอกแล้วว่ายากเหมือนกัน
ยากเหมือนกันแต่ถามว่าในทางตัวเลขมันคำนวณได้ละนะครับในทางเป็นจริงมานั่งคุยกันแล้วกันว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ
ค่ะ อือฮึ
หลายๆคนคิดว่าอยากได้เงินก้อนนี้เหมือนกัน
ค่ะ
30 ล้านนะครับ
ใครก็อยากได้นะคะ
ใครๆก็อยากได้ใช่ไหม30 ล้าน 20 ปีโอ้วันนี้ทำยังไงดีนะครับคิดเล่นๆนะครับจริงๆแล้ววันนี้อาจจะไม่คิดเลยก็ได้แต่คิดเล่นๆแล้วกันคิดเล่นๆจริงเนี่ยตลอดเวลา 20 ปีที่เหลืออยู่ตรงนี้ที่จะถึง 40 เนี่ยเขาต้องบริหารให้ได้ถึง
<laughs> ค่ะ
27%
โอ้โห
นางคิดเลย 27% แล้วทำได้เหรอนะครับนี่เมื่อกี้เราบอกนะผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ประมาณ 11% ในหุ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
งั้นในเมื่อในหุ้นมันได้ 11 นะครับงั้นจริงๆแล้ว
หุ้นเสี่ยงสูงสุดแล้วด้วยนะคะ
เสี่ยงสูงสุดแล้วถูกไหมครับแต่ถามว่ามีเสี่ยงสูงกว่านี้ไหม
อ๋อมี
มีนะครับ
อนุพันธ์
อนุพันธ์หรือแม้กระทั่งการซื้อที่ดิน
ค่ะ
การเก็งกำไรนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าอยากจะได้เงินก้อนนี้จริงๆอย่างแรกเลยนะครับยังไม่ได้พูดถึงตัวเขานะในกรณีทั่วๆไปเลย ธุรกิจ ที่ทำได้ นะครับก็คือเช่นการเข้าไปลงทุนในกลุ่มที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับกลุ่มที่เป็นการเก็งกำไร
ค่ะ
100% นะครับกลุ่มนี้มีโอกาสที่คุณจะได้กำไรสูงถึงอาจจะ 200-300% นะครับแต่ถามว่ายิ่งผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็ยิ่งสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับ
รับได้ไหม
รับได้ไหมนะครับอันถัดมาก็คือคนที่ได้ผลตอบแทนเยอะๆในตลาดจริงที่เราเห็นจริงเนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
นะครับเขาอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองละวันนี้การที่เขาทำงานตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นพนักงานในร้านสะดวกซื้อก็จริงนะครับเรียนรู้
ค่ะ
นะครับสำคัญอย่างนี้การลงทุนที่สำคัญที่สุดคือลงทุนกับการเรียนรู้นะครับพัฒนาตัวเองพัฒนาให้ตัวเองเป็นเจ้าของกิจการได้ไหมนะครับถ้าตอนนี้เนี่ยเรามองละด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเหมือนผมออกฟันธงไว้ก่อนเลย
ค่ะ
<laughs> คาดว่ายากมาก
อือหือ
นะครับแต่ถามว่าแล้วถ้าเราอยากได้30ล้านจริงๆ
ทำยังไง
จะได้เมื่อไหร่
ค่ะ
นะครับก็นั่งคิดละงั้นถ้า60ล่ะ เกษียณอายุโดยคนปกติทั่วไป60แล้วมีเงิน30ล้านอันนี้พอไหวนะเพราะว่าผลตอบแทนที่เราไปนั่งคำนวณละเขาต้องบริหารได้อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
9% กว่าๆถ้า 9% กว่าๆจริงๆวันนี้
อืม
การลงทุนในตลาดหุ้นแบบระยะยาว สามารถทำได้
ค่ะอันนี้จากข้อมูลในอดีต
นะครับ จากข้อมูลในอดีตนะครับสามารถทำได้นะครับงั้นคำแนะนำนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าเราอยากมี30ล้านจริงๆ <coughs> จากพอร์ตที่มีความเสี่ยงต่ำที่เมื่อกี้เราแนะนำไปอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นพอร์ตที่ลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น
ค่ะ เป็นระดับปานกลาง
เป็นอาจจะเป็นปานกลางหรือว่าสูงไปเลย
อืม
นะครับแต่ถามว่าตอนนี้เขาเหมาะหรือยัง
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่า อาจจะยังไม่เหมาะนะครับอายุน้อยไม่มีประสบการณ์นะครับงั้นตอนนี้เนี่ยคำแนะนำทั้งหมดเลยที่ดูจากตรงนี้ที่เราวิเคราะห์กันนะครับอย่างแรกเลยนะครับอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับการลงทุนนะก็คือ
ค่ะ
อย่างแรกคุณต้องเก็บเงินก้อนแรกของชีวิตก่อน
อืม
เงินก้อนนี้เป็นเงินที่เอาไว้ตอบโจทย์กรณีเกิดเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉินเช่น
ค่ะ
ตกงานเจ็บป่วยนะครับเงินก้อนนี้เนี่ยถ้าเราจะเคยได้ยินบ่อยๆอาจจะเป็นเงินสดฉุกเฉิน
อืม ค่ะ
นะครับเงินก้อนนี้เขาจะแนะนำให้เก็บอยู่ที่ประมาณ 3-6 เดือนนะครับของรายจ่ายนะครับแต่บางที่อาจจะมีบางสูตรนะบางสูตรแต่บอกเป็น
ค่ะ
3-6 เดือนของรายได้
รายได้
นะครับแต่มันเนื่องจากว่าน้องเขามีเป้าหมายในการลงทุนที่ค่อนข้างสูงเก็บตรงนี้เยอะมันก็จะมีโอกาสในการทำกำไรน้อยลงนะครับก็นี้แนะนำเป็น6เท่านะครับของรายจ่ายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ
อืม ของรายจ่าย
24,000 บาท
ค่ะ
อันนี้
เอาเงินสดไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเลยงั้นทยอยเก็บจาก 5,000 ที่เราเก็บได้อย่าเพิ่งลงทุนนะเอาเงินก้อนนี้ไป
ค่ะ
save ไว้ในบัญชีออมทรัพย์นะครับเก็บไว้แล้วก็ ไปดูแลให้เงินก้อนนี้อย่าลด
ค่ะ
เพิ่มขึ้นตามการใช้จ่ายของเรา
ค่ะ
นะครับอย่างนี้เก็บไว้ก้อนแรกก่อนหลังจากนั้นนะครับค่อยเอาเงินก้อนนี้นะครับมาทยอยนะครับรวบรวมเป็นเงินก้อนได้ก้อนหนึ่งปุ๊บซื้อกองทุนรวม
ค่ะ
นะครับน่าจะเป็นวิธีการลงทุน ก้อนแรกที่ง่ายที่สุด
อือฮึ
นะครับมี ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพมาบริหารให้เรานะครับแต่เนื่องจากว่ากองทุนรวมบ้านเราก็ต้องบอกว่ามีเป็นพันกองก็มีเป็นพันกองเลยนะครับปัจจุบันนั้นเราอาจจะมองภาพเป็นกว้างใหญ่ๆก่อนว่าอาจจะต้องจัดสัดส่วนนะครับครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ
หลากหลายมาก ค่ะ
40-50% เนี่ยนะครับอยู่ในกองทุนที่เน้นการลงทุนในกลุ่มตลาดทุนหรือว่าหุ้นนะครับส่วนที่เหลือนะครับ
ค่ะ
50-60% เนี่ยอยู่ในกลุ่มตราสารหนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเราปรับพอร์ตตรงนี้เนี่ยนะครับมีการจัดพอร์ตแบบนี้เนี่ยต่อเนื่องนะครับทุกๆปีก็พยายาม arrange ให้มันอยู่ในสัดส่วนประมาณนี้เนี่ยนะครับผลตอบแทนโดยประมาณน่าอยู่ที่ราวๆ 8%
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นแบบนี้เสมออาจจะมีการปรับตามช่วงจังหวะเวลาเช่นกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับสำคัญที่สุดนะครับก็คือเมื่อกี้ที่แนะนำไปถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับก็ต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับเรียนรู้นะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับเพราะจากลงทุนในหุ้นในกองทุนอาจจะพัฒนามาซื้อหุ้นรายตัวในตลาดเองนะครับเราก็จะรับความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่า จะ
ทำได้มากน้อยแค่ไหน
ทำได้ไหมน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าอย่างแรกที่อาจจะต้องเพิ่มมากขึ้นก็คือ
รายได้ค่ะ
รายได้ นะครับเนื่องจากว่าวันนี้เรามองรายได้ที่ 9,000 เนี่ยถามว่าโอเคคุณอาจจะอยู่ได้แต่ถ้าต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ต้องหาวิธีการละ จะเปลี่ยนงาน
อือฮึ
นะครับจะพัฒนาตัวเองสร้างคุณค่าอะไรต่างๆหารายได้เสริมนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จจากสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ครับ
ทำรายได้เสริม ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณณโรดมวานิฤดีนะคะ Executive Director จาก iWealth Plus ที่มาแนะนำการวางแผนการเงินให้กับน้องคนนี้ 22 ปีนะคะเกษียณอายุ 40 ปีทำได้นะคะแต่ว่าเงิน 30 ล้านบาทรอประมาณอายุ 60 ปีเก็บเงินนะคะตามคำแนะนำหารายได้เพิ่มแล้วก็หมั่นออมสม่ำเสมอก็จะทำได้ตามเป้าหมายอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณคุณณโรดมมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนใครอยากจะร่วมวางแผนการเงินกับเราแบบนี้นะคะก็ส่งข้อมูลของคุณมาได้2ส่วนด้วยกันค่ะ1คือข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแล้วก็2คือเป้าหมายการเงินยิ่งละเอียดยิ่งดีนะคะส่งมาที่อีเมลของเฟิร์นนะคะ sirathaya@set.or.th ในหัวข้อวางแผนการเงินนะคะแล้วก็ติดตามการวางแผนการเงินของคุณได้ทุกวันพุธในรายการ Smart Money ค่ะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะเราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Tips นะคะไปดูความน่าสนใจเกี่ยวกับ RMF และก็ LTF นะคะซึ่งถือเป็น2ตัวช่วยสำคัญสำหรับวัยเกษียณวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ หลังจากที่คุณออมผ่านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเต็มสิทธิ์ด้วยการเลือกนโยบายลงทุนที่เหมาะกับตนเองแล้ว แต่เงินออมของคุณก็ยังไม่เพียงพอที่จะบรรลุเป้าหมายเกษียณต่างๆที่ตั้งใจไว้ ก็คงถึงเวลาที่คุณต้องออมเงินเพิ่มกันเสียที ซึ่งทางเลือกยอดฮิตสำหรับการวางแผนเกษียณก็คือ 2 กองทุนคู่หูอย่าง RMF และ LTF โดยข้อดีของ RMF ก็คือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ สามารถสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนให้เหมาะกับสภาพตลาดและความต้องการในแต่ละช่วงเวลาได้ โดยเงินลงทุนใน RMF สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกิน 15% ของรายได้ และเมื่อรวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือกบข.และประกันชีวิตแบบบำนาญแล้วต้องไม่เกิน 500,000 บาท นอกจากนั้นกำไรจากการขายคืนหน่วยลงทุนยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ และเงินที่ไถ่ถอนก็ยังไม่ต้องเสียภาษีด้วยถ้าหากทำตามเงื่อนไขก็คือ ลงทุนต่อเนื่องทุกปีไม่น้อยกว่า 5 ปี และไถ่ถอนเมื่ออายุ 55 ปี ส่วน LTF หรือกองทุนรวมหุ้นระยะยาวนั้นเน้นลงทุนในหุ้นไทยไม่น้อยกว่า 65% โดยเงินลงทุนใน LTF สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกิน 15% ของเงินได้ในปีภาษีนั้น แต่ไม่เกิน 500,000 บาท นอกจากนั้นกำไรจากการขายคืนหน่วยลงทุนยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้เช่นเดียวกับ RMF ด้วย